รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮักฮ่อมดอยเฝ้ากอยที่จะได้มา เป็นสัญญา ว่าเฮาบ่ลืมฮีตฮอย กอยอ้ายกอยสัญญาว่าจะฮักฮ่อมดอย
หากว่าเธอไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญ พายุฝนไพรพรานใจบางๆมันต้านทานไม่ไหว เธอนำพาฟันฝ่าทางมืดมิด เป็นเหมือนดังเข็มทิศชี้ทางไป ทุกครั้งที่มือเธอ จับมือฉันยิ่งมั่นใจ จะต้องไปถึงจุดหมายเราสักวัน อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางที่ห่างกัน อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ อาจจะเดินหลงทางที่ห่างกัน อย่าปล่อยมืออย่าปล่อยมือ อยากมั่นใจว่าเรายังไปด้วยกัน ขอร้องช่วยสัญญา อีกสักครั้งให้เชื่อมั่น ว่าไม่มีวันจากกันจะได้ไหม มือจับมือใจเหนียวใจเคียงเธอ ยามพบเจอปัญหาไม่เป็นไร ถึงไหนไม่สำคัญ บนทางฝันอันยาวไกล ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง ขอแต่เธอเคียงข้างไปตลอดทาง
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
พบกับรายการเพลงฮักฮ่อมดอยนะครับ
ับ
ครับผม
ทางช่อง 11 NBT North เช่นเคยนะครับ
ครับผม ครับผมต้อนรับกันด้วยบทเพลงกำแน่น
วันนี้
ครับผมเพลงเองครับ
ๆอย่าปล่อยมือ
ยังอยู่ที่น้องยังอยู่กับน้องเอมี่อยู่นะครับสำหรับตอนนี้นะครับ
ครับผม
กำแน่นๆนี่คืออย่าปล่อยมือ
ปล่อยมือ
ครับผม
บ้านเฮาฮ้องว่าอย่าสวะมือ
อย่าสวะมือ
ครับผม ถ้าสวะแล้วก็หลุดไปปุนละเนี่ย
เพลงนี้เป็นเพลงของอัน
ของพี่อ้อมไม้เมือง
ของพี่
ไม้
ครับผม
อ้อมไม้เมืองเนาะนะครับ
เมืองครับผม
ครับผม
วันนี้ไม้หวกของแตน
วันนี้ไม่ห่วงของแตนไปก่อนนะฮะเอามา cover ฟังกันนะฮะ
ไม้หวกไงเนาะ
เดี๋ยวได้เจอตัวจริงแน่นอนนะครับรอคิวว่างของพี่ๆไม้เมืองอยู่นะครับ
ครับ ตอนนี้คิวเป็นเยอะขนาดเลยนะครับเดินสายทั่วประเทศเลยเหมือนกันนะฮะ
คิวเยอะคิวเยอะ
ครับผม
ครับ
รอสักพักหนึ่งนะครับ
อุ้ยอุ้ยยังคนบะเก่านะเดินสายทั่วประเทศทัวร์คอนเสิร์ตอีก
เดินสาย ทัวร์
ทัวร์
อ่ะ
คอนเสิร์ตด้วย
คอนเสิร์ตอีกอ่ะ
เออ
on tour on tour
on tour
ก็เขาอยู่ใกล้กันมันก็แยกอ่ะมันก็
ครับ
อ๋อ
เริ่มซึมซับ
จริง
ครับ
มานะฮะแต่ผมคนสมัยใหม่หรอ
ๆจริงๆช่วงนี้ผมก็ จริงๆช่วงนี้ผมก็ถามพี่แม็กพี่อ้อมอยู่นะครับพอดีติดภารกิจที่จังหวัดน่านแล้วก็เดี๋ยวต้อง
มันอยู่ใกล้คนบักเก่า
ข้ามไปอีกหนึ่งวันก็ต้องข้ามไปที่ขอนแก่นด้วยนะครับก็เลยมาไม่ได้นะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ครับผม ที่ไปที่มาของบทเพลงอย่าปล่อยมือเนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยสมหวังมานักต่อนักแล้วเพราะว่าเริ่มมาจากความฮักของเขานี่แหละ
ครับ
ครับ
ความฮักถ้าฮักกันไปฮักกันไปเนี่ยเมื่อแรกพบรักกันก็ฉันเพื่อนไงเธอยิ้มเยือนเหมือนมีไมตรีจิตความเป็นเพื่อนเลื่อนหนีทีละนิด
นี่
กลายเป็นรักสลักจิตอนิจจา
นะ
หลังจากนั้นแต่งงานกันเนี่ยเอาฝ้ายเป็นกำมาฟันเป็นเกี่ยวมัดมือเตื้อเดียวอยู่กันเต้าเท่า
ปุ๊บ อ่า
นี่
มันอย่างอยู่ในบทเพลงเนี่ยคนเฒ่าแต่ก่อนนี่นะแต่งงานน่ะมันบ่ใช่อย่างนั้น อย่างอีเวนท์ที่เปิ้นจัดไปเดียว
แม่นแม่น
อีเวนต์
แต่ก่อน
ประเดี๋ยวนี้ต้องจ้างเนาะ
ต้องจ้าง
แต่ก่อนเนี่ยคนเฒ่าเนี่ยเปิ้นจะเป็นอีเวนต์เองเปิ้นอวยพรหรอ
ห้ามพูดผิดนะครับ
เปิ้นอวยพรให้กับกู้บ่าวสาวเนี่ย รับเด็กลูกเจ้าให้เจ้าจัดแจงมันพ่อก็แยงสลีเสื้อผ้าถึงสายอรุณลุ่งขึ้นวันหน้าให้ตัวอวนลาลูกเจ้าอย่าจ่าปากแข็งกำแรงลวนเล้าให้ลูกก่อนเจ้าสามีให้มันชำระส้วยล้างขัดสีให้ยอดนารีดังไฟนึ่งเข้าหลับลูกเจ้ากินพักดังป่ายหลับลูกขวายกินพักดังเปาบาตานกินเปิ้นฮันก็แต่บัดเดียวนี้ ต่างคนต่างตื่นต่างคนต่างทำงานมันตามยุคตามสมัยเนาะ
ครับผม
ครับผมเนี่ยครับ
กิน
นี่ขนาดพี่เบิ้มเจ็บคออยู่นะวันนี้
กินข้าวเนี่ยอาจจะ
ครับผมขนาดเจ็บคอนะครับเลยเป็นที่ไปที่มา
ยังหายใจกับไม่ทันนะ
เจ็บคอแต่ผมเริ่มไอเลยอะ
เป็นที่ไปที่มากับเพลงอย่าปล่อยมือ
ได้ข่าวว่ามือ
ครับ
percussion เจ็บคอผมเริ่มไอเลยทุก
ครับผม
เอาล่ะแล้วผมมาเราเดียวเนี่ย
ตัวจะเมื่อยกะ
ครับ
<laughs> ปูนป่วยเลย <laughs> มันจะไหลไปเรื่อยๆครับหนักขึ้นหนักขึ้นไง
อันนี้จะเมื่อยจะเมื่อยก็ค่อยมาจะหายจะหายก็ยังแควน
ก็
จะหายจะหายกัน
นะ
ครับ
ยังแควนไปด้วยกันได้เลย
นะขี้ข้างใกล้ไฟขี้ไข่ใกล้แดดฮ้อนหันก็เปิ้นว่ามันถึงจะอ่อนปวเปียไปด้วยกันหมดแล้ว
ครับขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องทาง 18 จังหวัดภาคเหนือที่รับชมคลิป
ครับผม
ของNBT North 1ครับภาคเหนือกันอยู่นะครับก็ผมไปงานขาวดำเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีพ่อแม่พี่น้องรู้จักผมด้วย
ครับผม
<laughs> เห็นบอกว่าอยู่
เอาหูจักตัวเอง
อ๋อเพิ่นดูไว้
อ๋อ
เห็นบอกว่าเห็นในทีวีอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ๋อ
ไอ้เบิ่มการันตีมันก่อนเนาะ
<laughs> ไม่ใช่
แล้วก็ใกล้เทศกาลปีใหม่เมืองนี่ครับ ดำหัว คนเฒ่าคนแก่สิ่งที่ขาดมาได้คือน้ำขมิ้นส้มปล่อยแล้วก็ข้าวแตนข้าวแคบข้าวแตนเนี่ย
ครับผม อืม ครับ
เปิ้นขาดมาได้แต่อันนี้แต่
อ๋อเขาต้องมีข้าวแคบข้าวแตนด้วยเหรอพี่
ครับผมมีอันนี้ประเพณีบ้านเฮาครับผม
อ๋อ ครับ
อย่างน้องมาอยู่บ้านเฮาลองซึมซาบเอาเถอะแล้วก็การดำหัวปีใหม่ไปขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ
ครับ
ต่างที่ดี ไอ้แต่ก่อนเนี่ยสมัยแม่ไอ้ยังอยู่นอกปิกมาบ้านกำ โธ่ แม่ไอ้นี่ไอ้เอาตังค์มาให้20,000เล่นดนตรีนะดำหัวใครจะปิกบ้านออกจากบ้านไปต่างจังหวัดนะแม่ไอ้ให้ขนาด
เพราะอะไรอย่าง
ไอ้ถอยรถยางรถไอ้ไปดีบตีนแม่
<laughs>
นึกว่าให้ห้ามปิ้งเนอ
นั่นมันมาพอเฮือดีนะก็นึกว่าให้บ่เฮือลูกปิกเป็นว่าถอยรถ
เออ
อ่าพี่เบิบสลับไอ้
ไปหนีบตีนเปิ้น
ข้าวแตนที่ว่าเนี่ยเขาใช้แทนข้าวตอกแบบโบราณหรือเปล่า
ไม่ใช่ข้าวตอกคือข้าวตอกข้าวแตน
น่ะ
อ๋อครับครับ
คือข้าวแตนครับผม
ข้าวตอกคือป๊อปคอร์น
ข้าวแตนนี่มันจะเป็นแว่นนี่เนาะ
ใช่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 แต่หมายถึงว่าเขาใช้แทนกันหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีข้าวตอกอะไรเงี้ย
ครับผมครับผม อ๋อ บ่ได้ใช้แตนกันครับ
อ๋อครับครับ
บ่ได้
ข้าวตอก
เป็นความ
ใช้แตนกัน
คือข้าวตอกเนาะ
รู้เป็นความรู้ครับ
ครับผม อันนี้มันอยู่ในครัวสั่งดำหัวนะยิ่งเป็นบ่ผางซุกนี่ซ้ำยิ่งเปิ้นใส่ฉลอมใส่ซองน้อยๆอ่ะเปิ้นห้องบ่ผางใส่ซองเนี่ยมันมีหมดอ่ะข้าวแคบข้าวแตน
ครับ
โอ้มันมีทั้งหมดถ้าอย่าว่านี่มันอยู่ในกำปอน
แม่
นักขนาดอ่ะ
ครับ
มันอยู่ในบรรยากาศของงานประเพณีล้านนาเฮาเนาะเปิ้นสืบทอดกันมามันเมินนะ
เอาสักรอบเหรอ
แล้วก็ถ้าเทศกาลปีใหม่นึกถึงพี่สาวของเฮาดังขนาดแต่บ่มีโอกาสได้มาเอาเพลงนี้สื่อคือพี่
ฮะ
ครับผม
สาวบอราชินีเพลงอมตะล้านนากำเมืองพี่อบเชยเวียงพิง เพลงนี้มีชื่อว่า
ดำหัวปีใหม่
อู่อันกะ
เกือบลืมกึดที่กึดนี่เพราะว่ากึดเนื้อเพลงอยู่นะจะเอาเพลงของปี้เพิ่นมาฮ้องเนี่ยเฮากึดเนื้อเพลงก่อน ไม่ได้ฮ้องเมินนะครับ
ปีไหนห้องเตื้อ
แต่สามารถใช้ได้ทุกเทศกาลนะครับเนาะเป็นเพลงที่มีความหมายนะฮะ ซอหาคีย์กันก่อนนะฮะแป๊บหนึ่ง <laughs> คือมือโซโล่ของตัวเองครับฮะ เพราะว่าบัดได้นัดคีย์กันสักกำเพราะว่าที่อันของพี่โอชอยเพื่อจะเป็นคีย์ไม่หญิงเนาะวันนี้ผมเอามาฮ้องให้ฟังเป็นคีย์ผู้ชายแล้วกันนะครับ ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแล้วนอดำหัวแม่ป้อป้าลุงอุ้ยเฮาดีกว่า ประเพณีบะเก่าของเฮาสืบมาเข้าวัดเข้าวาตักบาตรทำบุญ กำสลุงใส่เข้าตอกดอกไม้ คือเปิ้นได้ชื่นใจที่หมู่เฮาหูคุณ เต วบุตรเตวดาเปิ้นมาอุดหนุน อันการทำบุญตึงบ่มีวันปูนตือ เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้เย็นอกเย็นใจอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่นใจบ้านใจจื่นปันใหญ่ปันสูง ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้วงามตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยูง ชุดผ้าเมืองเฮาก็ปากันนุ่ง กำคันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัวกำคันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว เปิ้นปันปอนเฮาก็ยกมือไหว้เย็นอกเย็นใจ อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีกินดีตึงยามนอนยามตื่นใจบ้านใจจื่นปันใหญ่ปันสูง ปีใหม่เมืองเฮาก็มาถึงแหมแล้วงามตึงดอกแก้วงามตึงดอกหางนกยูงชุดผ้าเมืองเฮาก็ปากันนุ่ง กำคันสลุงน้ำส้มปล่อยไปดำหัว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 
ต่อมันถึงสับไม้น้ำขาวมาแต่
โอเคก็โอเคก็
โอเคโอเค
เกือบจะสับสนนะครับเนื่องจากว่าจริงๆเพลงนี้มีหลายเวอร์ชันมากๆที่เคยฟังนี่มีหลายเวอร์ชันจริง
แม่นครับแม่นเกือบ ขึ้นมาปุ๊บก็โอ้งงเหมือนกันนะตะกี้จะไปทางใดดี เพราะว่าเพลงในยุคนั้น
ตะกี้พอจะไปปีเก่าก็ล่วงไปแล้ว
แม่นละครับแม่นครับเอาจะป้อจะปั่นป้อนปีใหม่ล่ะ
แล้วก็ พอขึ้นเพลงนี้ไปเหมือนน้อยอกมองใจ
แม่นครับ
เหมือนจุแม่น้อยขึ้นดอยก็มี
ใกล้เคียงกันสมัยก่อนนะฮะ
เหมือนกันหมดนะ
ครับผม
พ่อครูนี่ถ้าลองสีเปิ้ล เขียนเอาไว้นี่ใกล้เคียงกันขนาดนะครับ
แล้วลองปั่นปอนนะปั่นปอนนะ
ปั่นป้อนมาจ้างนะ
เอวังหุ่นตูตีแล้วนะจะวันนี้ก็เป็นวันดีดีถี่วันวิเศษเหตุว่าสังขารปีเก่าก็ก้ามล่วงไปปนไปแล้วปีใหม่แก้วกับพญาวันก็มาลอดมาถึงเจ้าทั้งหลายก็บพรเสียยังท่าสถาบัลละเสียยังหิตอดีตประเวณีปีเก่ามันนะอันนี้ได้อยู่ได้
เดี๋ยวเปิ้ลจะว่าเขาเท่ามั้ง
นะ
อยู่
ได้หน่อยอันนี้ขนาดมาได้นะ
จบแล้วเหรอ
ได้อยู่ครับได้อยู่พอได้อยู่
มันอันแต่เราก็พยายามอนุรักษ์ตรงนี้ไว้แล้วก็คูเมืองเอาอีด้วยมีลูกมีหลานตาเต้าถ้าเอวน้ำคูเมือง ก็พยายาม เรื่องการแต่งกาย
ครับผม
มันแล่หลอม
ล่อแหลม
เลาะแหลม
มัน
อืม
มันล่อแหลมอย่างยิ่งเลยครับแล้วก็เรื่องการเล่น
ครับ
บัตรสองบัตรมันเล่นหมด
แป้งเล่นอย่าง ก็ระมัดระวังไว้และเราเป็นเจ้าบ้านที่ดี
ครับ
แต่สำหรับเปิ้มการันตีอยู่ที่หน้าวัดเวฬุวัน ต้นไม้ยาง
ไปอยู่ หัน
โอ้เส้นนี้จะม่วน
ตั้งปูน
สิ่งที่อยู่ต้นไม้ยางอ่ะ
บาสิ่งสถิตอยู่หั่น
สิ่งสถิต
อันนั้นมันตายแล้วอย่า จะเป็น
อ๋อเป็นว่าไปรอหดน้ำเปิดนี่เนาะ
สายต้นไม้ยางสารปี festival สำหรับแต่ละ festival สำหรับ influ ทุกท่าน
โด เตะ
มีข่าวดีมาบ
ครับผม
ว่า
อก
โอ้ปสะดุ้งนะ
ฮะ ว่า
ตกใจหมด
สำหรับพี่น้องเจ้าให้เจ้านาของเฮาโอ้โ
ครับผม
อ๋
หตอนนี้
อถ้ากิจกรรมเกษตรนะครับ
ขอแสดงความยินดีครับ
ความแสดงความยินดีที่ราคาข้าวของเฮาจะเพิ่มขึ้นมาแล้ว
ครับผม
อ้าวขอซออีกอะเขาท่า
ปอดต้อง หลังจากที่
ในรอบ
กิโล
16 ปีนะครับ
ในรอบ16 ปีเลยนะ
6 บาท 7 บาทมาหมื่น
ครับ
บัดเดี๋ยวนี้จะขึ้นมาเป็นได้ใดก็
รู้สึกว่าจะเดี๋ยว
เท่าไหร่
ดีใจกับชาวนาแต่เราก็ต้องกินข้าวแพงขึ้นหรือเปล่า
บ่แปงอย่างเก่านั้นนะ
อย่างเก่านะ
ถ้าจะแปลงนี่อยู่ที่เขาเลือกกินไง
แต่เจ้านาจะได้ ข้าวเปลือกเกี๊ยวโซนนี่จะตันละ10,000นะ
โอ้โห
ฮะ
แต่ก่อนมาถึงนะครับ
ตะก้อนมาถึงตะก้อน 6,000 ปลาย
ครับ แม่นครับขึ้นมาขนาดเลย
6,000 ปลายปุ๋ยก็แปงกระปุกก็แปง
และข้าวเปลือกหอมมะลิตัน 14,000 อ่ะคือผมจะอ้อ
ตัน 14,000เอาอีดีกว่า
ไข่ปลูกข้าวหอมมะลิปีนี้อ๋อ
จะไปว่าเตื้อ
พ่อเลี้ยง แน่นอน
อันนี้ก็เยอะอยู่จะไปว่าโชคดีเตื้อนกนักขนาด
หืม
นกเอี้ยงนะนกเอี้ยงนะ
นะ ปอดต้นนกเอี้ยงมาแต่ใดนกเขานกพิราบนะลองไปพ่อกะ
มันว่าใดก็
ที่เขาจีบอกทบใส่ปุ้มปุ้มบ้าบ้าไล่นก
อ๋อพ่ออย่าง
เนี่ย แล้วก็หน้าแล้งแถมเรื่องน้ำก็พอสมควรอยู่
ครับ อืม
นะการตัดไม้ตัดป่าเปิ้นถึงบอกว่าการทำลายต้นไม้ลำธารเนี่ยมันจะทำมือเปิ้นถึงบอกว่าทางรัฐบาลยังเอาใจใส่บอกว่าเจียงใหม่ละปูนยังแป่งตังค่อยหากัน ซ้ำยังมีชนประตานไม่แต่งไม่แฝงเอาน้ำมาแจกใส่ให้สแนก่อนน้ำบอกมาเข้าเกิดจะตายแดดนะมันอยู่กรรมเก็บนกของนายอาย
มันไปเป็นข้าวเป็นเครือได้อยู่เลย
อันนี้ได้
เก่งแตะเนาะ
เพราะว่าอยู่ในหนังสือปกครองป่าไม้ของนายอายผมก็เลยเล่นเป็นตัวนายอายที่ปกครองป่าไม้ในสอเก็บนกนี่
อ๋อ
เป็นได้หลายอย่างนะ
ครับยกเว้นเป็นตัวของตัวเก่าเนี่ยมาได้เลย
ฟังเสียง
เป็นสปะนะครับเป็นของตัวเก่ามาได้
ครับ
เป็นได้หลายอย่างแต่บ่เคยได้ดีสักอย่าง
อ๋อ
เลยมาอยู่ด้วยเขานะครับ แล้วก็ใจรถใจถนนเส้นนะอ่อนระมัดระวังไว้ต้นเปาเนี่ย
แยกหลุย
ไม่ใช่
แยกต้นเปาพัฒนาครับ
ใต้ แยกต้นเปาแยกต้นเปา
ครับ
ครับ
เพราะว่าเปิ้นกำลังแปลงถนนใหม่
ก่อสร้าง
ครับผม
เปิดกำลังแปลงหนทางไมเนอร์นะครับ
เพราะว่าเนี่ยเพื่อการจราจรที่ดีนะครับ
ครับ
เดินทางสะดวกสบายนะครับ
ได้ยินเสียงน้องเอมี่มาเลย
มาแล้วกัน
ตะกี้มาได้อู้เลยอ่ะ
ไอ้เบิ่มลู่ครับ
อ๋อ กำนี้มาเบรกเลย
ครับ
คนนี้มาจะอู้นักหน่อยนะครับ
ที่คัด เบรกคนเท่านะอ๋องอนนั่นละอ่ะก็
จะไปให้เถอะให้น้องเปิ้ลได้อู้ของเปิ้ลนำเสนอเพลงเปิ้ลของ
ละอ่อนงอนนี่นะฮักแต่เพิ่มการันตีที่งอนเขาใครอุ้มขว้าง
เนาะ
เขาบอกกอกพาดหัวเขาว่าเขาฝากตัวเนยว่ะ
ครับ นะ วันนี้เอมี่มีเพลงมาฝากเยอะแยะมากมายเลยนะครับก่อนหน้าฮั่นเพลงก่อนตอนแรก
เอาเพลงของ
อย่าปล่อยมือครับผม
อย่าปล่อยมือตะกี้นะฮะ
อีเมมหนึ่งเพลงนะครับ
อ่ะอย่างเพลงเดียวได้อะ
มีเพลงเดียวแล้วกัน
แฮมเพลงอะ
ง่ายอ๋อเพลงอย่างเพลงอย่าง
เพราะว่ามีเป็นปันเพลงคาดกว้างหมดแล้วหรอ
ครับเหลือสองเพลง
เหลือสองเพลงอ่ะ
ก่อนจะฟังเพลงแรกฟังเพลงสุดท้ายก่อน
ครับผมเนี่ย
นั่นล่ะ
เอาล่ะ <laughs> อ่ะไอ้เบิ้มเงินดิจิตอลสักหน่อยอ่ะไอ้เบิ้ม อ๋อให้บ่ไหวละชีวิต
ผมก็รออยู่รอที่มันเด้งเข้ามา
เสียง
อ๋อ
แต่
เปิดแอปแล้วไว้แล้วมั้งเหรอ
ครับ
ครับผมเปิดรับไว้แล้วก็ระวังมิจฉาชีพ
ครับผม
มีสาชีพละ
เหมือนหมูเฮาเลยนะครับ
มิจฉาชีพ
ถ้า
มิจฉา
อ่านบ่ได้เล่นกันนะมิจฉาชีพ
ครับ
แม่นเออเนาะ
ถ้าอูถูกนี่มันจะบะม่วนนะครับ
ครับผม
เนาะ
ครับ
แล้วก็ระมัดระวังไว้ลูกๆหลานๆก็พอคนเฒ่าแก่ไว้แล้วแถมยังเรื่องเปิดบัญชีม้าก็ระมัดระวังไว้ผิดกฎหมายโดย
อ๋อครับ
นี่
เปิดบัญชีม้านี่อันตรายเนี่ยนะครับ
ครับผมเอามาฝาก
บัญชีบะหมี่ครับมีก็มา เอาไว้ขี่
อันนั้น อันนี้อยู่หนองฮ่อ
เกี่ยวหญ้ามันตัวเนอะครับเกี่ยวหญ้ามันตัวท่านอ่ะ
อยู่หนองฮ่อ ครับผมดูแลเอาใจใส่กันโดยคือหมู่เฮาบ่มีไผฮักเฮาเต้าหมู่เฮาฮักกัน
ครับ
นี่ครับรายการเพลงดีๆเพลงฮักฮ่อมดอยครับ
วันนี้มีเพลงมาฝากนะครับ
ฟังน้องเอมี่เลยนะครับ
ชื่อ เพลงว่าโอ้ใจเอ๋ย
โอ้ใจเอ่ยมาจัดไป
ครับผม
เธอไม่รับไม่รู้อะไรไม่เคยเอะใจบ้างเลยเหรอ เธอไม่รู้ไม่ชี้อะไรไม่เคยแปลกใจบ้างเลยเหรอ ใครมาคอยใส่ใจเธอทุกวัน ใครคอยเอาแต่ใจเธอทั้งวัน เธอที่ไรก็ชวนคุย มีอะไรให้คุยกันทั้งวัน เธอไม่รู้ไม่เห็นอะไรว่าใครห่วงใยบ้างเลยเหรอ เธอไม่ร้อนไม่หนาวอะไรไม่เคยอุ่นใจบ้างเลยเหรอ ทำยังไงก็ยังไม่รู้ตัว คนมีใจก็เลยต้องร้อนตัวทำยังไงจะบอกเธอ ทำยังไงถ้าเธอไม่รู้ตัว จะแบกรักไว้อย่างไร จะแบกรักไปนานเท่าไร อย่าทำร้ายกันอีกเลยอย่าทำร้ายกันอีกเลยโอ้ใจเอ๋ เธอไม่รู้ไม่เห็นอะไรว่าใครห่วงใยบ้างเลยเหรอ เธอไม่ร้อนไม่หนาวอะไรไม่เคยอุ่นใจบ้างเลยเหรอ ทำยังไงก็ยังไม่รู้ตัวคนมีใจก็เลยต้องร้อนตัวทำยังไงจะบอกเธอทำยังไงถ้าเธอไม่รู้ตัว จะแบกรักไว้อย่างไร จะแบกรักไม่นานเท่าไร อย่าทำร้ายกันอีกเลยอย่าทำร้ายกันอีกเลยจะแบกรักไว้อย่างไร จะแบกรักไม่นานเท่าไร อย่าทำร้ายกันอีกเลยอย่าทำร้ายกันอีกเลยโอ้ใจเอ๋ย
เพลงนี้ชื่อว่าเพลงอย่างก่อนครับ
โอ้ใจเอ๋ยครับ
โอ้ใจเอ๋ย
นะ
ต้นฉบับของไผ่อ่ะ
พี่ปั่นครับพี่ปั่น
อ๋อ
นะ
ถึงว่าคุ้นๆผมเหมือนจะเคยเล่น
เคยเล่นครับผมก็เล่นบ่อยครับโอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลับจำ
<laughs> เออ เออ
อ๋อ
โอ้คนละเพลง
<laughs> คนละ
คนละเพลงคนละเพลง
พี่ปั่นไพบูลย์นิติเขียวแก้ว
โอ้ปัจจัยไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว
เกียรติเขียวแก้ว
ครับผม
นะครับเป็นพี่ชายที่น่าฮักเหมือนกัน
แต่แปลกเพลงนี้ผมไม่เคยมีคนขอเลยแล้วก็ไม่เคยได้เหมือนจะไม่เคยได้
เพลงไหนครับเพลงนี้แหละครับโอ้ใจเอ๋ย
เพลงนี้ใช่ใช่
กินอาจจะเกิด
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นรักล้นใจเป็นอะไรอย่างนั้น
ไม่ทัน ใช่
ประมาณนั้นที่ดังๆนะครับใช่ใช่
ใช่เพลงนี้วัยรุ่นเอามา cover ใหม่นะ
ครับ
อ๋อครับ
แล้วผมก็ได้ยินคนเฒ่าตังปูนฮ้องผมกำครับ
อ่า
หรือว่าส่องกระจกอะไรเงี้ยเพลงส่องกระจกก็เป็นเพลงที่ชอบเพลง
ใช่ครับของพี่ปานนี่มีเพลงเยอะแยะมากมายนะฮะเพราะ
สมัยก่อน
ครับ
ตอนนี้เปิ้ลมารวมวงกันกับรุ่นใหญ่ๆนะครับมือโปรดิวเป็นวงดึกดำบรรพ์
ครับ
นั่งเล่นนั่งเล่น
วงนั่งเล่น
ครับผม
แม่นมันเล่นกับแม่นครับ
พี่ปั่นก็ยังอยู่ในทีมอยู่ โดยเฉพาะเพลงอันน่ะคืนนี้ใจฉันวุ่นวาย
รักล้นใจ
ว้าวุ่น
<laughs> รักล้นใจนะครับ
คำว่าว้าวุ่นมาจากเพลงเนี่ยเนาะ
ครับผมแม่น
ซับวัยรุ่นมาจากเพลงทั้งนั้นนะ
แม่นแม่น
ไม่ใช่หวาเว่
ว่าเวเวว่า
ว้าเหว่มาจากจ๊าบ
น่าจะเนาะ ไปละ ไปติ๊กๆ ภาษาวัยรุ่น ต้องถามวัยรุ่นเขาก่ะภาษาบ่าเดี่ยวเปิ้นฮิตกั๋นอย่างใดพ่อง
ครับ เปิ้นฮิตกั๋นจะใดหา รักนะตัวเองนี่ครับ นี่เก่าไปแล้วก็หา 90 แล้วครับนั่นน่ะ
แม่น
ผมอยู่ในเจนแบบว่าอยู่เกิ่งก๋าง
อ๋อ
จะเฒ่ากับบ่เฒ่า จะหนุ่มกับบ่หนุ่มเนี่ยฮะ
ครับ
อยู่ตั๊ดก๋างพอดีเลย
เปิ้นฮ้องว่าเป๋นบ่าขามเกิ่ม
บ่าขามเกิ่ม เกิ่งก๋างพอดีครับ
จะดิบก็บ่ดิบเนาะ เกิ่ม กำว่าเกิ่ม อ่ะ อธิบายหน่อย
คือมันยังใหญ่อะ
มันยังใหญ่
มันยัง
มันเหิม มันเหิม มันเหิม
มันจะเริ่มจะเกิ่ม
มันใกล้จะสุก
นั่นแหละ
เขาเรียกแบบใกล้จะสุก
แบบเขาเนี่ย
แบบเขา
เนี่ย ใค่หนุ่ม เขา ใค่หนุ่มได้เปิ้นเนาะนี่นะ
เขาอะ
ครับ เดี๋ยวก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตาม ครับผม รายการเพลงฮักฮ่อมดอยทุกๆ วันจันทร์พุธศุกร์นะครับ ทางช่อง 11 NBT North ด้วยนะครับ จันทร์พุธศุกร์ 3 ทุ่มนะครับ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ 5 โมงครึ่งนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ
5 โมงเปิดไว้แล้วเนาะ
ครับผม
เปิดไว้รอ
5 โมงเปิดทีวีไว้รอเถอะครับ เผื่อ
อุ่นเครื่อง อุ่นเครื่อง
แม่น เผื่อไปเยียะก๋งเยียะกิ๋นกั๋นนะฮะ
ครับผม เพื่อพี่น้องจาวนาของเฮาจะได้ราคาข้าวดีขึ้น อ้อ เพลงต่อไปนี้ครับ
สากลต่อครับ
สุดท้าย ทิ้งท้ายด้วยงานเพลงเก่าๆ ของศิลปินไทยเรานี่เองนะครับ พี่เบิร์ดกับฮาร์ทนะครับ เป็นงานเพลงที่ไม่ค่อยจะมีโอกาสได้ร้องนานแล้วนะครับ
You may be right about me, baby, and you could be right about him too. Loving you was more than I could say or do, but will you still miss me forever? When you said goodbye, I was blue. His love gets you high, but I can do. For the last time, let me say that I love you, and so I sing this goodbye song to you. You will not see my love in every way, but I will break your heart anyway. All that I dream has gone away. How can I go on when you won't stay? My only love has gone, so now I long for Yesterday, and so I'll play this goodbye song to you. You will deceive my love in every way, but I won't break your heart in any way. All that I dream has gone away. How can I go on when you won't stay? My only love has gone, so now I long for yesterday. And so I'll play this goodbye song to you. And so I'll play this goodbye song to you.
Goodbye Song นะครับเพลงลานะครับถือโอกาสลากันไปเรื่อยเลยสำหรับเพลงนี้ด้วยนะครับสำหรับรายการเพลงฮักฮ่อมดอยวันนี้นะครับ
ครับแล้วปะกันใหม่นะครับ วันนี้ขอขอบคุณน้องเอมี่ด้วยนะฮะ
ขอบคุณน้องเอมี่มากๆนะครับที่มาร่วมรายการกับพวกเรานะครับอยู่ด้วยกัน
สวี
ยาวนานแล้ว
สวัสดีล่ำลาไปก่อนนะครับปะกันใหม่ครับสวัสดีครั
สามตอนแล้วนะครับสวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับ
เมฆลอยอยู่บนยอดเขา ไร้เงาผู้คนมากมาย